นี่ครับมาดู งานขุดดินของทีมงานเสียตินครับนี่ เหมือนเดิมครับขุดโดยอาจารย์อ๊อดครับ ผู้ ขับฝีมือที่สุดครับตอนนี้ อาจารย์อ๊อด
ถ้าบอกว่าอยู่กับจานออสอ่ะ
ครับ
ลายลงชื่อแบบบอก
ครับอาจารย์อ๊อดครับผม นี่ครับ นี่ดูการตักของอาจารย์อ๊อดครับนี่ นี่ครับรถเท่าแก่รถ ฮีโน่ตัวนี้ของเสียตินครับให้ลูกน้องขับครับวันนี้ บางวันแกอารมณ์ดีๆแกก็มาขับเองครับ อันนี้ผมประนะครับ <laughs> ข้างในสงสัยก็กำลังถ่ายทำเหมือนกันครับ ช่วงนี้ <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมาครับ เจ้าแคท E120B ครับเนี่ย ลืมนับครับว่าได้กี่ตัก ตอนนี้ถามอาจารย์อ๊อดบอกว่าเหลือวิ่ง อยู่3คันครับ ก็เหลือรถ เจ้าของเซตินแล้วก็ รถหมูร้อยท่อแล้วก็ รถของ พี่มิมครับเสียมิม อันนี้ครับ ครับระวังนี่ก็รอ รถนะครับ รอดูครับตอนนี้เห็นว่าคันนี้ทำท่อลั่นแล้วครับ ก็ไปทำปลายมาเฉยๆครับนี่รอดูว่าจะลั่นขนาดไหน โอ้โห หวีดด้วยลั่นด้วยครับ รอดูช่วงขึ้นเนินนี่แหละครับ ครับนี่ช่วงนี้ครับจะลั่นไหม ไปเรื่อยๆครับ เบาๆครับ ยังไม่ลั่นให้ครับ สบายสบายสบายอยู่ครับครับ ครับ สอบ ถอยมาแล้วครับรถเสียมิมครับสอบถามอาจารย์อ๊อดบอกว่าวันนี้รถคันนี้ให้ลูกชายขับครับ ปล่อยให้ลูกชายแล้วครับคันนี้เสียมิม นี่ครับ แสงจันทร์ว่า ใช่ สดใสผู้ชาย นะครับ รถเชมิมก็สภาพเดิมๆนี่นะครับยังไม่ได้แต่งอะไรครับ อาจารย์อ๊อดบอกว่าออกตัวได้ ก็ยังไม่ลั่นครับตอนนี้อีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยก็จะลั่นแล้วครับ ขึ้นเนินเบาๆครับ เดี๋ยวสักครู่เราปิดฉากด้วย รถ น้ำหมูร้อยท่อครับเสียหมูร้อยท่อครับได้ข่าวว่าจะใกล้จะบวชด้วยครับ เสียหมู อีกสักครู่ก็จะบวชแล้วครับ นี่ครับมาดูคันสีส้มแฝดของ ดัมซิ่งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดูไปก็คล้ายๆดัมซิ่งครับแต่ถ้ามีติ๊กเกอร์ข้างๆก็ดัมซิ่งดินด่วนก็ใช่เลยแหละครับนี่ สวยเหมือนกันเลยครับคันนี้ เห็นไหม อ๋อครับโดยหิงครับนี่
เดี๋ยวเองเอาไปเท ที่ของพี่เชฟเด้อ สองเที่ยว ของที่เราคงถึงด่านอ่ะ เลยสี่แยกไฟแดงอ่ะ
ชาวบ้านเมนอ่ะ ถนนที่เคยไป
ที่เรานั่งเขาน่ะ เออที่ด่านอ่ะ ไปเทมันจะมีรอยน้ำขังอ่ะตรงกลาง ไปเข้าไปตรงกลาง เอาแค่ได้ จุดเองหนู เอาแค่ได้อ่ะ
ถอยเท่าที่ได้แต่มันไม่จมหรอก มันแน่นอยู่
ไอ้ผมไปคนเดียวเลย
อ๋อครับนี่ครับ งานหน้าดินสวยๆ ครับโดยทิศฮีครับนี่ ผู้ไม่มี YouTube กับเขาครับทั้งทีมครับนี่ เขาไม่ทำให้ว่ะ อ๋อครับ ให้ไปก่อนเดี๋ยวรอบสองตามไป โอ้โหดู กันฝุ่นด้านหลังครับ จัดเต็มครับแผ่นใหญ่เลยครับนี่ แต่ทำให้ลู่ลมได้ครับนี่ผ่า3 ซี่ กันโคลนครับกันโคลน อย่างหนาครับ มีคนขับมาคอยโชว์หน้ากัน อันนี้เทไม่ไกลครับเทประมาณ ออกไปจากบ่อนี่ก็ประมาณ3 โลครับ เพราะว่าต้องอ้อมครับเพราะว่าอยู่ใน สวนที่ไม่มีทาง เข้าออก ไม่มีทางออกครับมีทางเข้าต้องอ้อมไปทางสวนอีกสวนหนึ่งของเขาครับ แล้วก็ไปทางถนนใหญ่ ถ้าลัดไปด้านหลังได้นี่ก็ ใกล้ๆครับ แต่ด้านหลังนี้เป็นทางรถกระบะวิ่งซึ่งถ้ารถ ใหญ่วิ่งก็ติด แน่นอนครับ โอ้ นี่ว่า แค่ทำปลายมาครับอย่างลั่นครับ ดูอาจารย์อ๊อดโกยรอครับ หน้าดินสวยๆเลยครับนี่เพิ่งใส่ปุ๋ยมามันๆครับ งานปุ๋ยยางครับโละต้นยางออกครับ โละยางออกประมาณ1 ไร่นี่แหละครับ ก็มา ขุดสระท้ายสวน ขุดสระท้ายสวนกักเก็บน้ำครับ ก็ดีครับมีน้ำไว้กักเก็บเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่แห้งหน่อยครับไม่มีน้ำ ดินนี้ถือว่าใส่ปุ๋ย ดินดีนะครับใครได้ดินไปปลูกต้นไม้นี่อย่างดีเลยครับเพราะว่า เขาใส่ปุ๋ย ยางครับตรงนี้ พอสังเกตจากยางข้างๆแล้ว เต็มกลวยทุกกลวยเลยครับแน่น แสดงว่าดินสมบูรณ์ นี่ครับได้ดินตรงนี้ไปปลูกต้นไม้อย่างงามเลยครับนี่ นี่ครับตักรอ คันต่อไปครับ ครับเข้าไปประจำตำแหน่งแล้วครับอาจารย์อ๊อด นี่ครับอยู่ตำแหน่งดินซุยๆนะครับ อีกจักหน่อยอีกสักคันนะ มาดูมุมนี้บ้างครับ มุมซ้ายบ้าง ซ้าย นี่ครับ เดี๋ยวครับ มาแล้วครับสุดหล่อของการขับครับ ตัวแคทตัวนี้ เสียง ใส่จารบีดีมากเลยครับนี่ไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊ก ครับ ไปได้ จานออสบอกว่าไปได้นะครับ คนขับไม่อยู่ครับ คนขับเขานั่นมาแล้วครับไอ้หนุ่มหัวฟู ทรงผมนี้ท่านได้แต่ได้มา
เสกโลโซ
จิเสกโลโซครับนี่ครับจานออสสวัสดีครับ ไปฟังทอลั่นต่อ